สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปกาชา Zenless Zone Zero นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ patch 2.6 ได้อัปเดตแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะมาเปิดกาชาน้องซอนนา หรือชื่อญี่ปุ่นน้องจีนัตสึกันนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงกาชากันก็เหมือนเดิม ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาดูดวงกันก่อนเนาะ มาดูดวงกัน ดวงวันนี้ก็จะบอกว่า การงมหาทรัพย์ในบ่อน้ำเย็นเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว ความโลภและการไล่ตามผลประโยชน์ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ยาก ทำไมอ่านแล้วมันดูไม่ค่อยดีเลยอะ แปลกๆนะ ถ้างั้นก็ดูดวงเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็ไปดูตู้กาชากันเนาะ นี่น้องซอนนาหรือน้องจินัตสึ แต่เราถนัดเรียกน้องจินัตสึมากกว่า ก็เลยจะขอเรียกน้องจินัตสึไปนะคะ ซึ่งชื่อตู้คือจังหวะวอลซ์ในห้วงฝันเนาะ ซึ่งก็หลังจากที่ได้น้องเย่ M2 ไปก็ไม่ได้เปิดตัวไหนเลย แล้วก็มีสะสมอยู่1โรถ้วนนะ แล้วก็ทุนก็มีอยู่ 7,612 แล้วก็มีเทปรุ้งอยู่ 5 นะ ซึ่งก็ เนื่องจากว่าติดภารกิจจากหลายเกมก็เลยไม่ได้มาไถแมปไถเพชรอะไรเลย ก็เลยมีเพชรอยู่แค่นี้นะ เพราะงั้นในคลิปนี้ก็จะขอเอาตัวละครก่อนละกัน เอาให้มันรอดก่อนที่ M0 นะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ถ้ามัน10โลออกมันจะดีมาก ไม่หรอก แต่เราคาดหวังเยอะเกินไป ดวงมันน่าจะหมดตั้งแต่ตอนได้น้องเย่ M2 แล้วแหละ ฉันว่า มันดวงดีเกินอะ ก็ยังเงียบกริบนะ ต่อ ก็ยังเหมือนกัน แปลกๆนะ ลึกจัดเลย ถ้าหลุดเลทนี่ก็คือ ถ้าหลุดเลทก็ต้องขอเวลาไปไถแมปอะไรก่อนเลยนะ โอ้โหย ตายละ น้องเอ้ย เดี๋ยวแลกก่อน เศษพอปะ แลกมาให้หมด เนี่ยเศษก็ไม่เหลือ เพราะว่าเอาไปเปิดน้องเย่หมดละ มาเอาอะไร อุ๊ย ยังไม่ออกอ่ะ อุ๊ยมันถ้ากดอีก10โลอ่ะมันน่าจะออกแต่แบบ เพชรไม่พออ่ะ ใช่ฉันเพชรไม่พอ แลกมาอีกฉันก็ได้แค่หนึ่ง มันก็ไม่พออยู่ดีงั้นก็เดี๋ยวขอเวลาไปไถเพชรแป๊บหนึ่งนะทุกคน
A few moments later.
มาทุกคนเราไปไถเพชรจนน่าจะมีเพชรพอเปิด10โรแล้ว ซึ่งถ้ากด10โลแล้วยังไม่ออกเราจะเปิดทีละโลแล้วนะ ก็ไปลุ้นอีกว่าจะตรงเรทหรือไม่ คือนะตอนนี้อยากได้แค่ตัวละครอะ เอนจินอาจจะยังก็ได้ เพราะเพชรก็ไม่พอนะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวมาเปิด10โลนี้แล้วกัน ถ้ามันไม่ออกก็ทีละโลไปเลย มา ใช่ยังไม่ออก โหแม่งลึกสุดใจ ออกเถอะน้อง จะขาดใจแล้วสู มันลึกจังเลยอ่ะ ก็ยังไม่ออกอีกเหรอ ท้อแท้ว่ะ 1โล ก็เอา คือถ้าไม่พออีกก็เดี๋ยวก็จะไปไถอีก ไถจนกว่าจะออกนั่นแหละ ก็ยังอีกนะ เดี๋ยวจะไปไถอีก ไถจนกว่าจะออกเนี่ย ถ้างั้นก็ รอบที่ 33 ล้าน เดี๋ยวไปไถเพชรอีกรอบนะทุกคน ขออนุญาตไปไถเพชรสักครู่
A few inches later.
มา จะออกได้หรือยังน้อง ออกเถอะ คนเปิดมันท้อเว้ย อันนี้กะจะเอาสักแบบ80เลยปะ หรือจะออก80จริงๆ ออกเถอะ เออ ตรงเลทตรงเลท ตรงเลทตรงเลทตรงเลท
全然ウェルカムやで。
เยี่ยม ฮ่า
ほな、404で待ってるわ。
โอเค รอดนะ น้องน่ารักมาก ออกลึกมาก แต่น่ารักมาก โอเค รอดละ โอเค จบ Engine ก็ไม่ต้องละกันนะ คือก็ไม่รู้ด้วยว่า Engine มีความจำเป็นมากขนาดไหน แต่เดี๋ยวก็ให้ใส่ของ4ดาวไปนั่นแหละเนาะ ถ้างั้นก็ จบแล้วเนาะ กาชาวันนี้ M0 จบ จบปิ๊ง จบงานปะ เดี๋ยวเราไปอัพตัวละครกัน โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อัพน้องจีนัตสึเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้องก็จะมี Attack อยู่ 3,986 เนาะ แล้วก็มีฟื้นฟูพลังงาน 1.7 นะคะ ตัวพรสวรรค์ของน้องเราจะอัพ skill น้องที่เลเวล 12 ส่วนอย่างอื่นจะอัพค้างไว้ที่เลเวล 10 นะคะ ส่วนแผ่น disc เราจะใส่เป็น 2 เซตนี้นะ ซึ่งเซต 4 ชิ้นเนี่ย ถ้าใครมีเซตของลูเซียที่ stat สวยๆ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งแผ่น disc ก็ stat ประมาณนี้นะ ก็โอเคเลยเราใส่เป็น Attack ล้วนนะคะ ส่วน Engine เราใส่เป็นของลูซี่ขัด 5 เนาะ ก็ประมาณนี้น้องจีนัตสึเรา ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้องไปทดลองเล่นกันเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
白き乾燥の知らせ。剣が邪悪を打ち、この意は天をしのぐ。雪明かり。白き水がこう。流れる雲のようにこの剣を見なさい。ほっ。フレームは一応。全部。ここは私が。冷たき光。天を光。雲を照らせ。急な内戦。影を受け入れる。剣よ我に従い天をかけよ。文学山陽春光、我が剣で名門を断つ。
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปกาชาน้องซอนนาหรือน้องจีนัตสึซึ่งน้องก็เป็น support ที่เปิด Ether Wheel เนาะ ซึ่งถ้าใครที่เปิดน้องมาแล้วก็สามารถเอาน้องไปเล่นกับทีมโจมตีรุนแรงได้เลยนะคะแล้วก็จากการที่ได้เอาน้องไปเล่นกับน้องเย่ M2 เนี่ยก็มีขาดพลังงานอยู่นิดนึงเนื่องจากว่าไม่มีประจำตัวของน้องแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นลำบากมากนะยังพอแบบถูไถไปได้อยู่ แล้วก็ถ้าใครที่มาดูคลิปแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมคนนี้แม่งเล่น M2 ได้กากแบบนี้แม่งเล่นไม่เป็นเลยก็จะสารภาพว่าฉันก็เล่นไม่เป็นจริงๆนะคะ ฉันคือคนที่มีน้องเย่ M2 ได้เสียของที่สุดเพราะงั้นถ้าใครที่มาดูแล้วก็แบบรู้วิธีเล่นน้องเย่ M2 ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีแผนที่จะเปิดน้องอาเรียก็สามารถเปิดน้องจินัตสึมารอได้เลยนะคะเพราะจริงๆน้องจินัตสึก็ทำมาให้แก๊งไอดอลนั่นแหละเขาจะได้อยู่ด้วยกันไม่เหงาเอาน้องมายืนเต้นสวยๆกันนะคะ ส่วนแผนกาชาถัดไปก็สารภาพว่าก็อยากได้น้องอาเรียเหมือนกันเพราะชอบ character design เนาะน้องก็น่ารักดีแต่ก็ไม่รู้ว่าพอถึงเวลาที่ตู้มันเข้าแล้วเราจะมีเพชรเยอะหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะแต่ก็นั่นแหละก็ปักไว้ก่อนว่าอาจจะเปิดน้องอาเรียนะคะ ถ้างั้นก็คลิปวันนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเรากันด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ